สวัสดีครับ เอฟ ซี พ่อใหญ่ท่าพะเลาะมื้อนี้มาแก่งกันสูงสองครับพี่น้อง มื้อนี้ไปแก่งกันสูงสองครับ บรรยากาศก็สีครึมๆลมวีวีครับพี่น้อง สีหนาวๆหลินน้ำบ่ได้ดอกครับไปเบิ่งครับพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศแก่งคันสูงครับ ว่าคนสิหลายบ่ครับพี่น้องมื้อนี้ก็วันอังคารเด้อครับพี่น้อง ไปไปเบิ่งไปชมนำกันครับ แก่งคันสูงสอง เพิ่น มีนักท่องเที่ยวหลายบ่ครับมื้อนี้
ย้อนขายลูกหมู
มากับลุงฤทธิ์ครับมื้อนี้ มากับลุงฤทธิ์ เมื่อวานบ่ได้ไปครับเมื่อวานนี่ ไปใส่มันเมื่อวานนี่ฝนตก มื้อนี้สิพาไปเที่ยวแก่งกันสูงครับ หลังบุญแล้ว
แน่อัน
นี่บรรยากาศที่ครึมๆครับพี่น้อง มาแก่งคันสูงสองครับ คนกะทิหลายๆเด้อครับพี่น้อง
เขาน่ากิน
คนกะทิบ่ค่อยมีครับผม เขาเจ้าขี่เป็ดอยู่ลุ่มผมครับ
เขาเก็บมาได้ใช้อันนี้
ตัวนี้บรรยากาศแม่น้ำโขงครับ ตัวนี้ก็สิเป็นดอนสโนดเด้อพี่น้องนี่ดอนสโนดสปปลาว
แสดงว่าน้ำขึ้นนี่นี่
เออ
ก็ขี้เถ้าเนาะเอิ้นแหน่เลยนะ
อยากไปเที่ยวหมองเขาอันพุทธพออันท่าเก้านะนะ
โอ้สามเหลี่ยมคำผม
เคยเห็นบ่เคยเห็นอันคุดพอมันเป็นเจดีย์พร้อมแล้วอยู่เนี่ย
เนาะครับนี่คือบริเวณแก่งคันสูงสองครับพี่น้อง เบิ่งเลยครับพี่น้องเออก็จะมีของค้าของขายกันครับ คนก็สิบ่ค่อยมาหลายครับเพราะว่าเด็กน้อยเขาเจ้าก็ลงมาเล่นครับพี่น้อง อืม
ไปไหน เขาเขามาปั่นเป็ดแล้วนี่
เจ้ามาได้ใส่
แม่แต่บาทครับ
บ้านใด
ฮาซูงครับ
เจ้าอยู่คันสูง
ครับ
คือเจ้ามาเล่นน้ำบ่
ครับ
นี่บ่ลงนี่บ่
บ่ครับ
ลงใส่
บ่ครับ
โอ้ดอกไข่คือเจ้ามาใส่เบ็ด
มาเล่นน้ำ มาเล่นน้ำครับ
อ้าว มันลมบีบีคือสิเล่นน้ำ ฮะ เนาะครับนี่คือแก่งกันสูงสองเด้อครับพี่น้อง นี่เพิ่นก็สิมาลงมาเล่นน้ำครับแต่ว่าเฮาก็ไป ซ้ำนี่ครับ แก่งกันสูงสองครับพี่น้อง มื้อนี้มาสันเขาเพนแก่งกันสูงสองครับ มากับลุงฤทธิ์ครับพี่น้อง กับคณะครูบาอาจารย์ เนาะครับพี่น้องเนาะ ใครอยากมาเล่นมาหัวมาเที่ยวก็มาได้เด้อครับพี่น้องพาลูกพาหลานมาเล่นน้ำ คลายร้อนเนาะครับพี่น้องคลายร้อนจักน้อยเนาะครับพี่น้อง เจ้าก็สิเล่นเป็ดครับทั้งลุ่มครับ อันนี้สิเป็นบอนท่าเรือครับพี่น้อง ท่าเรือครับ มันเป็นเป็ดเนาะครับเป็นยังกระต่ายหมีเนาะครับพี่น้อง หลายอย่างเนาะครับ ท่าเรือตะลิงเนาะครับ บรรยากาศ เย็นๆครับอยู่ท่าโค้งครับมือนี่ นี่เป็นท่าเรือครับ ทั้งผมก็จะเป็นดอนสโนดเด้อครับมีบ้านคนครับพี่น้องบ้านเพิ่นก็ประมาณจากเจ็ดสิบหลังคานี่ครับพี่น้องดอนสโนด หมู่บ้านอยู่กลางโค้งเนาะครับพี่น้องพังผมก็จะเป็นโค้งอีกอย่างสิเป็นพังประเทศลาวประเทศใหญ่เนาะครับพี่น้องต้นนี้ก็สิเป็น ดอนเนาะครับเป็นเกาะกลางน้ำเนาะครับแต่ว่าหมู่บ้านของ พัง ลาวเนาะครับพี่น้อง ลงไปจากแก่งคันสูงสองก็สิเป็น แก่งคันสูงเนาะครับพี่น้อง แก่งคันสูงทางผมอะ เนาะครับพี่น้องพี่เจ้าภาพเพิ่น เสีย เสียวเครือกล้วยลงน้ำครับพี่น้องเพิ่นบ่ทันเติมลมใส่เสร็จตะกี้ครับ นี่เด้อครับพี่น้องนี่ มีเจ็ตสกีครับลากครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นจะลงน้ำครับนี่ นี่เห็นว่ามีเครื่องเลยนะ โอ้เขาจะเอาเครื่องมาติดตั้งอีกแม่นบ่ โอ้เนาะครับพี่น้องนี่เพิ่นจะเอาลงแกงกันสูงสองครับพี่น้องนี่ เพิ่นก็ได้นิมนต์ญาทานมาสั้นเพนครับมาเจิม ร้านครับมื้อนี้ครับอยู่แกงกันสูงครับ บรรยากาศนักท่องเที่ยวก็สิบ่ค่อยหลายครับเพราะว่าเป็นวันจันทร์วันอังคารครับพี่น้อง วันเสาร์วันอาทิตย์ก็สิหลายแน่เนาะครับพี่น้องเนาะ เด้อครับพี่น้องแกงกันสูงสองพยากมาเล่นมาเที่ยวมีห่วงยาง มีนั่นมีนี่มีเป็ดมีสกีน้ำ เล่นเนาะครับพี่น้อง อันนี้ก็เครือกล้วยครับเพิ่นก็เติมลมใส่ครับ นี่ครับนี่ มือนี่ก็มากับลุงฤทธิ์ครับ เพราะว่าเจ้าภาพใหญ่เพิ่นสปอร์ต
นั่งก็จะเหมาะ เดี๋ยวไปส่ง
เจ้าทรงดอนบ่
เดี๋ยวส่งรถ
ไปเล่นดอนบ่ลุงฤทธิ์จะไปเล่นดอนครับจะไปหาสาวลาวครับนี่ เพิ่นอยากไปหาสาวลาว คนกับเขาคนออกคนเข่าคนออกเนาะครับพี่น้อง อืม
เต็กสิอยู่อยู่บ่
อยู่อยู่
อยู่สเต็ปอยู่เจ้ามีอยู่บ่อยู่นี่
มาเหยียบลงไป
เอาไปเต็ไป
บ่มันบ่เข้า
ตัวนี้เฮือกล้วยบ่ตัวนี้ตัวกล้วยเนาะตัวนี้เนาะ
แม่นครับ
หัวบ่เนี่ย
ครับคนสูบ
สูบฉันก็เป็น
ปล่อยล่มไว้ สูบไม้บนมันหัวบ่หัว
โอ้
ไปปะ
มันเข่าอยู่มันเข่าอยู่ มันตี
ลมมันออกข้างที่ที่หลายกว่า
บ่แม่นมันหัวแน่นี่บ่พร้อมบ่
โอ้อันถ้าแบบอันอันเฮาบ่ได้เนาะอันบักปั๊มล้มนะเฮาน่ะเนาะ
บ่ได้ครับ
คนละหู
โอ้ มักงัดเข้ารถปูดเข้ารถ
โอ้ยปั๊มลมเขาได้เข้าเดียวแล้ว
เออ
เอาหนึ่ง
เพิ่นสูบเพื่อกล้วยครับ
เจิดไปแบบว่าโอ้ย อันอยู่อันคุณมันเป็นหล่องน้ำลึกเนาะ ยาง
เก่า ที่เราจะอยู่
อืม
เก่าที่คนเดียวเราเห็น
แม่
เออ
ถ้ามันหัวกับปลาได้เนาะนี่เนาะ
แม่นครับ
แม่บ่ใส่งานหลายปีเลย
แต่ว่างคนเนี่ย
ประมาณเออหลายปีเนาะ
คนเขาพอมาเนาะ
เขาจะเอาเช้าเฮ็ดที่สนามป้ามาป้า
เศร้าเลย
ผูกเอาครับ เอาเสือกผูกออกมา เจ้า
มันก็รุดแล้ว
ป้าลมเป่าเนี่ยดัดแปลงมาใส่บ่ได้ก็สิได้แล้ว ก็สิอยากเต็ม
จักชั่วโมง
เต็ม
โอ้ยผมว่าจะบ่ายสามอยู่เดี๋ยวนี้
โอ้แล้วสิได้ร้องซะนะ
คือบอยคือบอยเขาสูงใส่ไม่ได้ลงบ้าน
คนละหู้หูแต่ว่าเขาดัดแปลงไหนที่ดอก
อ้าว
เครื่องมันใส่หู
เครื่อง เครื่องมันอยู่ไส
นะครับล้าง
โอ้พี่บอกเครื่องมันนั่น โอ้เครื่องรุ่นนี่ครับ
มีเครื่อง
รุ่นนี้จักหมื่นนี่เครื่องรุ่นนี่
ซื้อมาบัดสุดมันนั่นสองแสนกว่า
ทั้งเรือทั้งเครื่องนี่นะ
แม่นครับ
โอ้
ครับเรือชูชีพพ่อ
เออ
ชุดหนึ่งเลยนะเขาใหาย
ขึ้นแล้วบ่
โอ้ยมันสิได้บ่
โควิดแต่ตามที่บ่ได้รุนแรงนะ
โอ้ยแม่
เดี๋ยวว่าของเขามันมีเครื่องนั่นนี่บ่แม่นที่สนะ
แต่แลนมันบวายบไว้แต่ลงบริมีการหยุดทับคนเดียวเลยขาไปมันหาเช้าเดียวเรื่องตีลังกาขวมน้
ว่าไปยังบ่คงกัน
ำเขาพูดขึ้นมาเตย
ชีวิตที่นี่บ่อยู่ประมาณฮะมันลงนี่
เออพันสิ
เอาลอง
ผู้แล้วมันเป็นไฟเบอร์เด้
แม่
เออเป็นไฟเบอร์แต่ย่านแต่เครื่องเครื่อง
มันก็พูดขึ้นมาเครื่องเขาบอกเป็นอย่างไร
บ่เครื่องถึงน้ำ
มันก็สตาร์ทไปเลยมัน
แต่ก็เรา
โอ้
แม่นครับ บอกจะไปเบิดแกงหนึงก็จะแล่นขึ้นแล่นลงสินะ
นี่บ่แกงหนึ่งหันบ่
อ่ะแกงหนึงอยู่ใต้ครับ
นี่ครับเครื่อง
มันก็ไข่นะบ่
คุณแล้วนาวัดคุณแล้วแกงหนึง
อ๋อแนบลงไปนี่หว่า
เออแต่มันก็ไผ่
ใส่ก็ไข่ไปอีก
ไม่กี่เข่ามึงดิ
ไข่หน่อยไปอีก
เดี๋ยวมันจะบ่ทุ่มเรื่องมันก็ติดเต็ม
ถ้ามันมีจออันนี้อยู่ในนี้คนมันสิมาสิได้หลาย
แม่นอยู่ดอก
มันสิลงมาเล่น เล็กน้อยมันสิมา
ท่านเจ้าเมื่อย
มาสูบซอยเพิ่นครับพี่น้อง
ไปโลดเพิ่งสูบได้
ฮะ
นี่เขาหมดยิงปลาเนี่ยนี่
อ๋อให้ท่านมันลงอยู่เพื่อมันเต็มไหม
ไข่หมดเลยไข่เดียว
มันล้มมันแบบนี้ซ้ำเบิ่งมันออก
ไข่เล่าไทยไข่ลำหัว เนี่ยได้อยู่เห็นหน้า
มันหลายคนเนาะที่
นะครับมึงนะครับพี่น้องเพิ่นสูบเพื่อกล้วยซอยกันครับ อยากคู่ก็อยากร้องก็เร่งบีบซอยครับ <laughs> อยากร้องนางเบิ่งเฮือกเฮือกล้วยครับ
มาได้แกงซองไปอยากขึ้นบานาน่าโบ
เพิ่มเด้อแกงซองเด้อครับ ถ้าใครอยากขึ้น มาสนับสนุนเพิ่นครับซอยกันสิครับนี่เฮือก็ได้ นี่เพิ่นพร้อมแล้วครับเพิ่นพร้อมแล้ว
แม่นี่อาจสิเข้าแห้งได้นี่ คือหาปลาเต็มหม้อใช้
เขาเขาไปซื้อ
ซื้ออยู่ ซื้อแล้วบ่
ขึ้นเบิ่งดูแบบเจ้าเบิ่งดู
แม่ต้นนี้
มันก็เป็นหยังกับเฮา
เขาเค็มยิบบ่ได้บ่
เลยครับพี่น้องล้มเริ่มเข้าแล้วเริ่มเข้าแล้ว
ว่าจะได้นี่แล้วไปสร้างต้มปลาคังมา
คุณยาทางกระร้องแล้วครับคุณอยากเล่นอยากเล่นอยากเล่น อืม
ไม่อยากรีบ
เอา โอ้ครับพี่น้องเลือกกล้วยเด้อตัวนี้เด้อ
เอาต้มปลาคังมาด้วยมาแต่
ย่อยมาแล้ว
มาต้องเนี่ยกลับมาอีกแล้วมาหามันมือเอาหนึ่ง ไม่ใช่เอาเนี้ยเอาอยากอยากหัว
น้องครับพี่น้องเพิ่นกำลังเฮ็ด บรินาบูดครับ เพื่อกล้วยครับกะละมังครับพี่น้องคุณ
เห็นบอก
เพิ่นกำลัง เติมลมครับเดี๋ยวนี้
ไปนั่งอาเทียบนาก็พระเจ้าอยู่ครับ
เจ็ดสามกับ
ปลาโตเห็ดลุย
ศูนย์สองออกไว้แล้วเนี่ย
เอาครับพี่น้องนี่เด้อแกงกันสูงสองเด้อครับนี่เพิ่งจะเอาลงนี่แหล้วครับนี่
มื้อนี้พระอาจารย์เพิ่นก็มานี่ให้มื้อนี้ เออ
เพิ่นมาแกงกันสูงสองครับ
กำลังใจ
มาให้กำลังใจ แหกมัน ไม่แหกไข่
ครับเพิ่นก็สูบอยู่นี่ ใกล้แล้วครับใกล้แล้วเพิ่นจะให้ญาทานลองก่อนครับนี่ญาทานบังกันสูงนี่ลองก่อนหมู่ครับ
จะให้พระอาจารย์เนี่ยทานเพิ่นลองก่อนบ่
มาเจิมสุก่อนจักรอบหนึง
เจิมเนาะ
เนาะครับคลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับช่องพ่อใหญ่ทาพาเลาะเด้อครับพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปข้างหน้าเนาะครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็ไว้เพียงส่ำนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องพ้อกันใหม่ครับพี่น้องคลิปหน้าครับคลิปนี้ไว้เพียงส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ